คุณอยู่กับใช้เงินเป็นพอดแคสต์ สวัสดีครับ อยู่กับแบงค์เช่นเคยนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบัตรที่จริงๆเป็นบัตรหลัก เมื่อก่อนเป็นบัตรหลักใช้คำเมื่อก่อนเลยนะ เมื่อก่อนเป็นบัตรหลักก่อนที่เราจะมี UOB PVMile เนาะเราก็ค่อยย้ายสวิปมาใช้ที่เป็นUOB PVMile แทน ซึ่งบัตรใบนี้ที่เราจะรีวิวกันนะคือบัตรเครดิต AEON นะครับเป็น AEON ROP Platinum นั่นเอง ตัวนี้คือจุดเด่นเขามีอยู่ที่การสะสมไมล์เนาะสะสมแต้มเนาะแลก 20 บาทได้ 1 ไมล์ ROP เลย แล้วก็ให้แต้มค่อนข้างง่าย แล้วก็มีเครดิตเงินคืน cashback อย่างนี้ให้ด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนว่า จริงๆเนี่ยมีคนขอใบนี้มาเมื่อสักเดือนที่แล้วไหมที่แบบว่าเราลง Aeon M Gen ไปเราก็รู้สึกว่าโอเคบัตรเนี้ยเรามีติดกระเป๋าอยู่เราก็เลยแบบเฮ้ยมารีวิวเลยแล้วเขาบอกว่ารออยู่เราก็แบบโอเครีบทำให้ส่วนคนอื่นๆที่แบบขอบัตรใบไหนมาบ้างอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าบัตรไหนที่เราแบบมีติดกระเป๋าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามทำรีวิวนะส่วนถ้าเป็นเขาเรียกว่าบัตรใบไหนที่ยังไม่มีอาจใช้คำว่า soon แบบริฮันน่าจะออกอัลบั้มใหม่ <laughs> ใช้คำนี้ว่า ต้อง soon ไปก่อนอาจจะแบบว่าโอเคเราแบบว่าปกติเราพูดตรงๆเราเป็นคนที่สมัครบัตรเครดิตอะถึงแม้เราจะมีบัตรเยอะเราก็สลับสลับกันใช้นะไม่ได้แบบว่าสมัครแล้วก็ดองเลยอาจจะมีบ้างน้อยมากที่แบบดองมีนะที่แบบเพราะใบมันสวยจริงๆแล้วอยากได้แค่ลายบัตรก็มีแต่น้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ก็คือสลับสลับกันใช้ใช้มากบ้างน้อยบ้างอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มาเรามาเข้าเรื่องกันเนาะวันนี้คือ AEON ROP Platinum เนาะเป็นบัตรเครดิตสะสมไมล์ใบแรกเลยที่เรามีใช้คำว่าเรามีแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นอะเราปกติเราใช้ cashback อยู่แล้วพวกบัตร cashback ต่างๆแล้วเราอยากลองสะสมไมล์ดู ซึ่งตอนนั้นนะทำไมต้องถามว่าบัตรใบนี้เป็นบัตรใบแรกทำไมไม่เลือก บัตรสะสมไมล์ใบอื่นต้องบอกก่อนว่าเราอะเมื่อก่อน ทำงานเงินเดือนประจำเนาะซึ่งตอนนั้นเงินเดือนอะเราอยู่ที่ประมาณ มากกว่า 30,000 ใช่มากกว่า 30,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองดูว่า เฮ้ยมีบัตรไหนที่เราพอจะสมัครได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไปลองค้นหาดูนั่นนู่นนี่ซึ่งตอนนั้นน่ะบัตรเครดิตอิออนน่ะมันมาตอบโจทย์เราพอดีหลายๆอย่างก็เลยแบบเลือกสมัครไปแล้วก็เลยกลายเป็นว่าถือบัตรใบเนี้ยเป็นบัตรสะสมไมล์ใบแรกของเราแล้วก็ใช้มาเป็นบัตรแทบจะเป็นบัตรหลักเลยต่อเนื่องยาวนานมากซึ่ง พอลดเขาเรียกอะไรลดสถานะไปเมื่อสักประมาณเมื่อ 2 3 4 เดือนที่แล้วที่ได้ UOB PVMile มาใหม่ นั่นเองแต่ก็ยังใช้อยู่นะยังบอกยังใช้อยู่นะยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ยังไม่ยังค้างอยู่เยอะ <laughs> แต้มยังค้างอยู่เยอะโอเค พูดเมจิกบทก่อน บัตรเครดิตเนาะใช้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนได้เต็มตามที่กำหนดจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย 16% ซึ่งเราจ่ายเต็มอยู่แล้วนะฮะ โอเคเรามาดูก่อนว่า เรื่องของด้านของการดีไซน์ละกันจริงๆบัตร AEON น่ะเราก็พูดกันตรงๆอ่ะน้อยใบมากที่จะถูกจริตเรา คือลายเขาจะดูแบบ มันดูแบบใช้คำว่าไงดีอะมันดูอาจจะไม่ถูกจริตเราก็ได้ใช้คำนี้แล้วกัน ซึ่งบัตรใบเนี้ย มันก็ดูแพงในระดับหนึ่งนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันรกไปหน่อย ต้องบอกก่อนว่าตัวบัตรเป็นบัตรเครดิตสีเทาเนาะบัตรเครดิตสีเทาแล้วก็ตรงกลางก็จะมีลายน้ำโลโก้ของการบินไทย มีคำว่าแพลตินัมเคลือบฟุ้งฟิงเป็นเงาสะท้อนใส่สีรุ้งแต่สิ่งที่ชอบที่สุดของบัตรใบเนี้ยคือมันเหมือนมันมี glitter เว้ย glitter แบบเป็นประกายกากเพชรใช่ไหมประมาณนั้นอะเคลือบอยู่ทั่วบัตรนะแต่เวลาสะท้อนแสงปุ๊บก็จะเหมือนวิบวับวิบวับอารมณ์แบบถ้ายุคนี้คำศัพท์เขาเรียกติด glam ใช่ไหม มีความแบบติด glam เยอะมากดูดีดูแพงแต่ว่าโลโก้มันเยอะพอสมควร เนื่องจากว่ามันเป็นบัตร co-brand เนาะของ AEON กับการบินไทยเนี่ยมันก็เลยมีโลโก้ค่อนข้างเยอะเช่นมุมซ้ายบนก็มีโลโก้ของ ROP เนาะ Royal Orchid Plus แล้วก็ด้านขวามือมุมขวามือบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ AEON สีม่วงเด่นเป็นสง่านะครับ ส่วน ด้านขวามือ ล่างก็จะเป็นโลโก้ของ Visa หรือ JCB บัตรใบนี้สามารถเลือกได้ว่าเป็น Visa หรือ JCB ก็ได้นะครับ แล้วพวกเลขบัตรอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวเลขนูนทั้งหมดเลยซึ่งเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยคือมันดีไหมรู้สึกว่ามันก็สวยนะมันดูเขาเรียกว่าอะไรมันดูแบบอย่างที่บอกไปมันดูติดแกรมวิบวับวิบวับอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่เราส่วนตัวไม่ค่อยชอบการออกแบบที่แบบใส่โลโก้เยอะๆแบบอะไรก็ยัดยัดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยตรงกลางก็มีลายน้ำมุมขวาบนมุมซ้ายบนก็มีรู้สึกแบบ มันเยอะไปหมดอะส่วนตัวเนาะรู้สึกว่าพอมันเยอะแล้วมันดูรกๆมันก็เลยดูแบบความแห่งมันก็เลยดูลดลงนะฮะแต่แล้วโอเคเราก็ใช้บัตรนี้เพื่อเน้นสิทธิประโยชน์เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามก็เป็นเรื่องรองลงไป อ่ะต่อมาคือเรื่องของ รีวิวในด้านสิทธิประโยชน์อะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายอันแล้วซึ่งจริงๆบัตรใบนี้เป็นบัตรเครดิตที่เงินเดือน 30,000 บาทแต่มันให้เยอะมากเยอะจริงๆรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับส่วนตัวเรานะครับคืออันดับแรกเลยเนาะ ใช้จ่ายที่20 บาทได้1ไมล์เลยเนาะแล้วก็ได้คะแนนง่ายด้วยแบบไม่ค่อยยกเว้นการให้คะแนนเนาะเราต้องอธิบายก่อนว่า บัตรเครดิต AEON เนี่ย ROP Platinum นะทุกๆ20 บาทคุณจะได้รับแต้มก่อนได้รับแต้มคือ AEON Happy Point 1 แต้มเนาะซึ่ง AEON Happy Point ของที่ไม่ได้มาจากบัตรใบนี้นะครับสามารถนำ1แต้มเนี้ย ไปแลกเป็น ROP ได้เลยก็คือเป็น1ต่อ1ตรงนี้เนาะหรือเอาพูดง่ายๆเดี๋ยวบางคนจะสับสนก็คือ20 บาทคุณได้1ไมล์นั่นแหละ ซึ่งไอ้แต้มตรงเนี้ยคุณจะแลกได้เป็น ROP อย่างเดียวเท่านั้นนะตรงนี้เนาะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นเรทที่พอค่อนข้างรับได้ด้วยบัตรเครดิตเงินเดือนระดับนี้นะครับ เราจะแบบไม่ได้พูดถึงพวกบางทีมันมีเงินคูณหรืออะไรเขาเรียกอะไรไม่ได้เงินคูณสิแต้มคูณของบัตรใบอื่นๆอะไรเงี้ยบางทีแบบพอยิ่งแต้มคูณอะไรเงี้ยมันจะยิ่งแบบใช้จำนวน ค่าใช้จ่ายน้อยลงใช่ไหมได้ไมล์เยอะขึ้น แต่บัตรใบนี้มันไม่ได้มีแต้มคูณขนาดนั้นเราแบบ rate แบบ fix ๆก็คือ 20 บาทคุณได้ 1 ไมล์บางที่บางเขาเรียกบางที่อะไรเงี้ยถ้า 18 บาทได้ 1 ไมล์อาจจะมีต่ำกว่านี้ใช่ป่ะแต่ว่าฐานเงินเดือนอาจจะต้องแพงขึ้นสูงขึ้น หรือว่าบางที่ก็คือแบบ rate แบบ เขาเรียกอะไรมากกว่านี้อย่าง 25 บาท 1 ไมล์มันก็มีแต่เรารู้สึกว่า rate แบบนี้มันกลางๆ คือแบบไม่ได้แบบ best มากนักแล้วก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบแย่มากนักรู้สึกว่าเป็นบัตรที่พอจะรับได้ แต่สิ่งที่ เขาเรียกสิ่งที่คนหลายคนอ่ะไม่ค่อยรู้ละกันว่า ว่าบัตรเครดิตของ AEON เนาะจริงๆของทั้งเครือเขาเลยเนี่ย เป็นบัตรที่ให้แต้มค่อนข้างง่ายการยกเว้นแต้มอ่ะน้อยใช้คำนี้ละกัน หมายความว่ายังไงเช่น รูดน้ำมันก็ให้แต้มใช่ปะเราจะไม่พูดนะว่าบางบัตรอะรูดน้ำมันก็จะไม่ได้แต้มแต่ บัตร AEON เนี้ยให้เนาะ รูดน้ำมันได้แต้มนะครับแล้วก็ รูดยอดเงินบาท ที่เป็นร้านค้าต่างประเทศเช่นของเราเราทำด้านโฆษณาใช่ปะทางด้าน digital marketing อย่างเงี้ย digital marketing เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารูด Facebook ที่เป็นเงินบาทปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้แต้มนะ หลายๆที่เริ่มไม่ให้แล้วบางสถาบันการเงินเริ่มไม่ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือรูดประเทศที่เป็นสมาชิก EEA เนาะก็ยังได้รับแต้มเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งจะมีข้อยกเว้นนิดหน่อยเช่น ยกเว้นอันนี้คือเป็น basic มาตรฐานทั่วๆไปเลยเช่นการซื้อหน่วยลงทุน กองทุนรวมการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศค่าธรรมเนียมเบิกถอนเงินสดล่วงหน้าพวกนี้ก็คือเป็นแบบเขาเรียกเป็น base เนาะอาจจะมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือการผ่อนสินค้าอาจจะไม่ได้แต้มด้วยแต่เมื่อมาเทียบกับข้อดีจริงๆแล้วตรงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้แต้มง่ายดีเร็วสะดวกไม่จุกจิกคือพูดง่ายคือคุณหลับหูหลับตาหยิบบัตรใบเนี้ยแล้วรูดคุณได้แต้มแน่ๆใช้คำว่าได้แต้มแน่ๆคุณไม่ต้องมานั่งคิดว่าหยิบมาแล้วเฮ้ย รูดนี้เป็น MCC อะไร มีแบบรูดแล้วฉันจะได้แต้มหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเกิดคำถามใบนี้กับบัตรเครดิต AEON เรารู้สึกว่ามันสบายใจในการที่เราจะได้รูดใช่ป่ะมันรู้สึกว่าไม่ต้องคิดเยอะเป็นบัตรที่คุณใช้แบบรูดแบบง่ายๆสะดวกสะดวกอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราบอกไปเราทำ โฆษณาออนไลน์เราก็ใช้บัตรใบนี้รูดใช่ไหม Facebook TikTok อะไรพวกเนี้ยมันก็จดทะเบียนในต่างประเทศหมดอะแต่ก็รูดแล้วเป็นเงินบาท AEON ก็ยังให้นะให้แต้มตรงนี้อยู่เนาะเราเลยรู้สึกว่าบัตรใบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นบัตรประจำนะตอนนั้นซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบัตรที่ไม่ได้ใช้ประจำเป็นบัตรสำรองแต่ยังก็ใช้รูด ที่เป็นยอดรูดประเภทนี้อยู่เนาะเพราะว่าบัตรเครดิตใบอื่นอะ ไม่ได้แต้มจากตรงนี้แหละ ต่อมาคือการเลือก วีซ่าหรือ JCB ได้ตามความต้องการเนาะอันนี้มันค่อนข้างยืดหยุ่นใช้คำว่ายืดหยุ่นละกันเราเลือกค่ายได้ไม่ว่าเป็นวีซ่าหรือก็ JCB เนาะขึ้นอยู่กับความสะดวกหรือคุณอยากได้สิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างของ JCB อะไรอย่างเงี้ยเช่นJCB ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านอาหารใช่ไหมที่เข้าร่วมร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี co กันหรืออะไรคุณจะได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปวีซ่าก็จะได้ความเป็น global ใช่ป่ะของเราพอเราเขาเรียกว่าเราเลือกวีซ่าเพราะว่าเราเอามา ทำพวกโฆษณาเนาะซึ่งวีซ่ามัน global มันก็แบบว่าได้ทุก อะไรได้ทุกแพลตฟอร์มได้ทุกการทำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็จะรองรับวีซ่าอยู่แล้ว JCB ก็เลยแบบไม่ได้ match กับเรามากนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แต่ละคนว่าจะเลือกวีซ่าหรือ JCB แล้วต่อมาคือสิทธิประโยชน์คือ เครดิตเงินคืน 3% สำหรับการใช้จ่ายร้านอาหารทั่วโลกเลยเนาะเมื่อมียอดค่าใช้จ่ายที่ 1,500 บาทต่อ sales slip ขึ้นไป ซึ่งใครเป็นคนที่สายกินกินที่ร้านเนี่ยครับ บัตรแบบนี้ก็ต้องแบบยิ้มออกยิ้มล่าแน่นอน เพราะว่าคุณ ยอดรูดที่เกินที่ 1,500 บาทต่อ sales slip ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยคุณได้เงินคืน 3% นะตรงเนี้ย เน้นย้ำอีกทีว่าที่ร้านอาหารนะครับทุกร้านอาหารทั่วโลกกับการกินที่ร้านเนาะ แล้วบอกอีกทีหนึ่งว่าคุณนี่ก็ยังได้แต้มด้วยนะได้แต้มตามปกติได้ cashback อีกเนี่ยเรียกคุ้ม2เด้ง คุ้ม2เด้งได้เงินคืนได้แต้มเนาะ ตรงนี้เงินคืนตรงนี้ เป็นเงินคืน 3% ของยอดค่าใช้จ่ายเลย สมมุติว่าคุณรูดที่ 2,000 บาท ก็คือ 3% ของ 2,000 เนาะไม่ใช่แบบว่า cap ที่ 1,500 บาทต่อ sales slip คือพูดง่ายๆคือขอให้เกิน 1,500 บาทต่อ sales slip ที่ร้านอาหารนะคุณก็ได้เงินคืน 3% แล้วก็ เรียกว่า เราชอบมากบางทีถ้าไปร้านอาหารแต่ว่าคนกินคนเดียวก็จะอาจจะแบบจะกินถึง 1,500 ไหมอะไรอย่างงี้ก็ถ้ากินกับครอบครัวหรือกินกับแฟนหรืออะไรเงี้ย 1,500 นี่แบบเรารู้สึกว่าร้านอาหารทั่วไปว่าก็อาจจะแบบถึงละใช่ป่ะร้านอาหารในห้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อมาเครดิตเงินคืน 3% เมื่อใช้จ่ายที่โรงแรมทั่วโลกนะเมื่อมียอดใช้จ่ายที่ 10,000 บาทต่อ sales slip ขึ้นไปนะครับใครที่พักโรงแรมบ่อยๆก็น่าจะถูกใจเป็นพิเศษเนาะพวกคนแบบเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยมี cashback ให้ 3% สำหรับยอด 10,000 บาทต่อ sales slip ขึ้นไปนะว่าค่อนข้างคุ้มเนาะทั้งโรงแรมในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ หลายคนอาจจะมองว่ายอดใช้งานต่อ sales slip ค่อนข้างสูงสูงไปนิดสำหรับส่วนตัวก็คือสูง <laughs> เพราะว่าปกติเรานอนโรงแรมนะก็ทั้งว่า เราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยอย่างพูดกันตรงๆนะครับก็คือนอนยอดในไทยน้อยครั้งมากที่แบบ 10,000 บาทต่อ sales slip ยกเว้นแบบรูดหลายคนมากรวมเป็นยอดรูดเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ก็ไม่ค่อยถึงเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆแน่นอนว่าอาจจะถึงหรือโรงแรมแบบแพงๆที่พักคืนนึงแบบว่า5ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อยู่แล้วที่จะถึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าอย่าลืมเนาะมันไม่ได้แค่พักที่โรงแรมทั่วโลกอะไรพวกนี้เนาะ ยังมีว่าบางคนอ่ะ เขาเรียกทำงานอะไรจัดเลี้ยงที่โรงแรมใช่ปะหรือ เขาเรียกโรงแรมมีธุรกิจอื่นเช่นทำจัดเลี้ยงหรืองานแต่งงานอะไรพวกนี้หรือการเช่าห้องเพื่อทำสัมมนาอะไรพวกนี้ถ้าคุณจ่ายด้วยบัตรเครดิต AEON ROP Platinum เนี่ยคุณก็ได้เงินคืน 3% นะเพราะว่าก็ถือว่าเป็น ยอดรูดในโรงแรมถูกไหมล่ะอันนี้บอกแบบกระซิบนะเราก็กระซิบกระซิบนิดนึงก็คุณได้เงินคืนอีก 3% ตรงนี้ อย่าลืมมาแล้วได้แต้มด้วยนะได้แต้มได้ไมล์ตรงนี้เพิ่มไปอีกนะ ต่อมาก็คือยอดเครดิตเงินคืนอีก 3% เนาะเมื่อซื้อบัตรโดยสารกับการบินไทยนะครับเมื่อมียอดใช้จ่ายที่ 10,000 บาทต่อ sales slip ขึ้นไปแต่ว่า นี่ต้อง remark ไว้นิดนึงว่าคุณต้องซื้อกับ การบินไทยโดยตรงเนาะไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์หรือว่าที่เคาน์เตอร์เนาะตรงนี้ก็คือเมื่อยอดรูดเกิน 10,000 บาท คุณได้เงินคืนอีก 3%เนาะตรงนี้ก็คุ้มค่าสำหรับคนที่บินกับการบินไทยบ่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็ยอดใช้จ่ายต่อ sales slip เกิน 10,000 บาท บัตรนี้มันเกิดมาเพื่อท่องเที่ยวที่แท้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ มีอีกเครดิตเงินคืน 1%เมื่อใช้จ่ายในต่างประเทศทั่วโลก ใครไปต่างประเทศบ่อยๆ ก็ต้องถูกใจสิทธิประโยชน์นี้มากๆในระดับหนึ่งอะเพราะว่า คืนเงินทุกการใช้จ่ายในการต่างประเทศอยู่ทั่วโลกอีก 1%เนาะซึ่งตรงนี้ปกติก็มีเยอะเขาเรียกอะไรแบบ อัตราแลกเปลี่ยนความเสี่ยงอยู่ที่ปกติอยู่ที่ 2.5%เนาะซึ่งมาลบถัว 1%แล้วก็ยังพอได้ถึงแม้ว่าเราจะนิดๆหน่อยๆไปบ้าง แต่ว่าคืนก็ได้แต้มด้วยนะ คุณได้เครดิตเงินคืนด้วยนะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ต่อมาตรงนี้ปุ๊บก็คือเครดิตเงินคืน 5%สำหรับการซื้อสินค้า Duty Free บนเครื่องบินนะครับ ก็คือ In-flight Duty Free สำหรับคนแบบอาจจะนึกภาพไม่ถึงว่า In-flight Duty Free คืออะไร คือบนเขาเรียกว่าบนเครื่องบินอ่ะก็จะมีแคตตาล็อกอ่ะเปิดเปิดแล้วก็จะแบบว่าโอเคมีอะไรให้เราซื้อบ้าง <laughs> อะไรแบบใช้เงินบ้างก็จะเป็น In-flight Duty Free ก็จะเป็นนี้ได้เงินคืน 5%เนาะ แบบได้จุกๆไป ต่อมาก็คืออันนี้สิทธิประโยชน์ที่เราชอบ <laughs> แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ที่แท้นะฮะตรงนี้ก็คือ สิทธิประโยชน์ของ Aeon 365 วันนะครับ 365 days ตรงนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่ Aeon เนี่ยค่อนข้างให้เกือบทุกใบอยู่แล้ว ยกเว้นพวกบัตรเครดิตบางใบที่อาจจะไม่ได้ตรงนี้เนาะซึ่งมีอะไรบ้างตรงนี้ที่ได้ไปเนาะซึ่งบัตรเครดิต AEON ROP Platinum เนี่ย ได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้เข้าไปด้วย ก็คือคุณได้รับคูปองส่วนลด 100 บาทจาก Lazada เนาะคูปองส่วนลด 100 บาทจาก Shopee คูปองส่วนลด 100 บาทกับ Food Panda คูปองส่วนลด 100 บาทกับ Grab Food แล้วก็ส่วนลดที่ 5%ที่ Max Value นะครับในวันที่ 10 20 30 แล้วก็ในวันเสาร์วันอาทิตย์ ซึ่งตรงเนี้ย ที่เป็นรับคูปองส่วนลดอ่ะคุณจะต้องแย่งกันกดนิดนึงเนาะแย่งกันกดในที่นี้คือแบบในแอปของ Aeon อ่ะเข้าไปปุ๊บอะแล้วกดที่ไฮไลท์ไฮไลท์สิทธิพิเศษ แบบที่เขาเลือกมาให้เนาะคุณก็ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างมี Lazada มี Shopee มี Food Panda มี Grab Food ใช่ปะ โดยปกติเรา กดวันที่1ที่2ไม่ค่อยได้ เพราะว่าแบบเหมือนคนแย่งกันกดอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นนะ3 4 5 6อะไรเงี้ย เหมือนเขาจะมีสิทธิประโยชน์เขาจะค่อยๆเติมเขาจะแบบว่าไม่ได้แบบโอ้โหแบบเติมวันแรกแล้วแบบหมดเลยเขาเหมือนกักวันเติมไว้ให้อะไรเงี้ยเพื่อกระจายวันอะไรเงี้ย เราก็จะไปกดวันที่แบบไกลๆหน่อยไม่ถึงแบบไม่เกินวันที่7อ่ะก็ยังได้อยู่นะ ก็ยังกดได้อยู่ก็อาจต้องใช้ฝีมือระดับหนึ่งแล้วกันแต่ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหแย่งกันแบบไม่เคยได้เลยซึ่งเราอะได้บ่อยใช่ว่าได้บ่อยอันนี้คือสิทธิประโยชน์เนี่ยต่อบัตรเครดิตอิออน1ใบนะถ้าคุณมีหลายใบคุณก็ได้รับหลายสิทธิ์แต่ว่า อย่ามาแย่งเรากดเลยเราใช้บ่อย เมื่อกี้เราก็พูดถึงสิทธิประโยชน์ไปค่อนข้างเยอะแหละเกือบหมดแล้วเนาะ จริงๆต่อมาก็คือจะเป็นพวก ข้อที่ควรพิจารณาละกันที่แบบก่อนที่ควรจะสมัครว่าต้องรู้อะไรบ้างสำหรับบัตรเครดิต AEON ROP Platinum เนาะ ซึ่งตรงนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่าบัตรเครดิต AEON ROP Platinum อะ แต้มคุณจะแลกได้เฉพาะ My ROP เท่านั้น Royal Orchid Plus เท่านั้น นี่คือเรียกว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของบัตรเครดิตใบนี้เลยก็ว่าได้เนาะถึงแม้ว่า ได้คะแนนเป็นเขาเรียกว่าคะแนนจริงๆ มันจะได้เป็น Happy Point ก่อน ซึ่งไอ้ Happy Point ของจากบัตรใบเนี้ย คุณจะแลกได้เฉพาะเป็น ROP เท่านั้นเลย ไม่สามารถเอาไปแลกเป็นอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างขาดความยืดหยุ่นไปหน่อย รู้สึกว่ามันขาดความยืดหยุ่น มันขาดความ เขาเรียกบางทีอ่ะ บางคนอ่ะชอบใช้บัตรเครดิตที่สะสมไมล์ก็จริงใช่ป่ะแต่บางทีเราจะแอบแบบว่าเอาไปแลกอย่างอื่นได้ บางคนก็จะมีจุดประสงค์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดกันตรงๆว่าบางทีบางบัตรอย่าง UOB แล้วกันเราถือ UOB Premier อย่างเงี้ยใช่ปะบางทีไปแลกแบบแต้ม The One อย่างเงี้ยก็แลกได้นะได้ rate ที่ดีด้วยใช่ไหม rate ที่ดีด้วย มันกลายเป็นว่าบางทีมันก็กลายเป็นว่าทำให้ บัตรใบเนี้ยความยืดหยุ่นมันต่ำคุณต้องแลกเป็น ROP อย่างเดียวเลย คุณจะเอาไมล์ไปทำเอาคะแนนไปทำอย่างอื่นแทบจะไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณสมัครบัตรใบเนี้ยคุณเหมือนมีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวว่า คุณต้องแลกเป็น ROP เท่านั้นคุณไว้ไปบินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อมาคือรูดผ่อนสินค้าไม่ได้แต้ม บัตร AEON เนี่ยเราสังเกตมานานละ คือเป็นบัตรที่มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งเนาะการผ่อนสินค้ามักจะไม่ได้แต้ม อันนี้ก็คือเหมือนเขามีremark ดอกจันไว้พอสมควรเนาะ ไม่ว่าจะผ่อนสินค้าแบบเขาเรียกอะไร ผ่อน0%ผ่อนอะไรพวกเนี้ย ก็คือคุณจะแบบเขามีเงื่อนไขบอกไว้เลยว่า คุณจะไม่ได้รับแต้มจากตรงนี้ เราก็กลายเป็นว่าบัตร AEON เนี่ยก็เลยไม่เคยใช้เอาแบบเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยเอามารูดผ่อนสินค้าเลย แล้วก็อันนี้แบบแอบสังเกตเองนะว่าบางทีว่าเราไปร้านค้าหรืออะไรพวกเนี้ย บัตร AEON น่ะจะไม่ค่อยมีโปรแบบปังๆในการรูดมันมีนะ แต่น้อยอ่ะมันน้อยร้านคือการเข้าร่วมเขาไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นแบบรูดมีดอกบ้าง หรือแบบผ่อน0%บางทีก็มีแต่ว่าจำนวนร้านไม่เยอะ มันจะไม่เหมือนบัตรเครดิตแบบสถาบันการเงินอื่น ๆ ที่แบบโอ้โห0%นี่แทบจะเป็นแบบว่าเป็น base พื้นฐานเลยอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นว่าเวลาเรารูดผ่อนสินค้าเราก็ไม่เคยมอง AEON เลยก็ AEON ในไว้รูดเต็มอย่างเดียวนะฮะ ต่อมาคือโปรโมชั่นเสริมละกันของบัตรเครดิต AEON ROP Platinum เนี่ยมักจะต้องใช้เยอะจริงๆนะถึงจะได้สิทธิประโยชน์ ต้องบอกก่อนว่าโปรโมชั่นเสริมของบัตรเครดิตใบนี้ของ ROP เนี่ย AEON ROP เนี่ย จะทยอยมาเรื่อยๆทุกๆแบบทุกๆไตรมาสมั้งทุกๆ3เดือน 2-3 เดือน คือจะมีมาเรื่อยๆ แต่เวลาเราเข้าไปกดอ่านหรือกดดูทีไรคือต้องยอดรูดอ่ะมันต้องเยอะมาก เยอะมากในที่นี้คือแบบ เป็นล้านล้านบาทเราก็แบบว่าโอ้ my god 7หลักเลยเหรออะไรเงี้ยหรือแบบถ้า6หลักก็คือแบบ6หลักแบบไปปลายอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่า เอ๊เขาไม่ได้คุยกับเรา โปรโมชั่นนี้มันไม่ได้เหมาะกับเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยพอโปรโมชั่นนี้ไม่ได้เหมาะกับเราปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า เราก็รู้สึกว่าก็จะแบบเพิกเฉยกับโปรโมชั่นของ AEON ROP ไปรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เราก็ไม่ได้คุยกับเราอะไรเงี้ยจะคุยกับ คนอื่นๆแล้วกันที่ถือบัตรเครดิตใบนี้อยู่แล้วใช้แบบรูดเยอะแต่ถ้าใครรูดเยอะจริงๆอย่างที่เราบอกนะ โอ้โห มันก็คุ้มอ่ะบางทีแบบโอ้โหได้นู่นได้นี่ได้นั่นใช่ไหมได้หลายอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อต่อมาคืออันเนี้ยค่อนข้าง strict แล้วก็ค่อนข้างเข้มนิดนึงก็คือถ้าคุณใช้ยอดไม่ถึงขั้นต่ำต่อปีนะครับ ขอต่อรองแบบยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ค่อนข้างยากนะ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนน่ะจะ เรียกคุ้นชินละกันกับบัตรเครดิตที่ยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ถึงแม้ว่าเขาเรียกต่อรองเนาะต่อรองขอยกเว้นค่าถึงแม้ว่ายอดใช้ต่อปีเราจะไม่ถึงที่กำหนดไว้ก็ตามแต่ส่วนใหญ่หลายๆธนาคารเนาะก็มักจะให้หรือหยวนหยวนใช้คำว่าหยวนหยวนแล้วกันพวกบัตรเครดิตที่ ฐานเงินเดือนไม่ได้เยอะมาก 15,000 30,000 อะไรพวกนี้หลายๆใบส่วนใหญ่ก็จะให้ แต่ว่า AEON ROP เนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะ คือเขาจะ มีกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้เลยก็คือคุณต้องใช้จ่ายผ่านบัตรเนี้ยตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไปต่อปี มันจะ waive ให้อัตโนมัติ อันนี้คุณไม่ต้องทำอะไรก็คือขอให้ใช้ยอดเงินเกิน 300,000 บาทต่อปี คุณจะ waive แบบอัตโนมัติเลยเนาะแต่ถ้าคุณใช้ยอดไม่ถึง 300,000 บาทต่อปีนะคุณจะมีทางแนวทางแค่ 3 อย่างนี้ เท่านั้นก็คืออันดับแรกคือใช้คะแนนแลกค่าธรรมเนียม โดยใช้ 7,500 คะแนนเนาะของบัตรใบเนี้ย เพื่อแลกค่าธรรมเนียมรายปีมูลค่า 3,000 บาท ต่อมาคือยอมจ่ายค่าธรรมเนียม 3,000 บาท เพื่อได้ใช้งานบัตรเครดิต AEON ROP ในปีต่อไปนะคะ ต่อมาสุดท้ายคือยกเลิกบัตรเครดิต AEON ROP Platinum เพื่อหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมรายปีในปีหน้าอะไรเงี้ย ทั้งหมดเนี้ยคือเป็น 3 เหตุการณ์ที่คุณถ้าคุณใช้เขาเรียกอะไร ถ้าคุณใช้บัตรเครดิตไม่ถึงใบนี้นะครับ บัตรเครดิตไม่ถึง 300,000 บาทต่อปี คุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใน 3 อย่างนี้ จะไม่มีแบบว่า โทรขอยกเว้นว่า ขอยกเว้นหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยเขา strict จริงๆเขาค่อนข้างเข้มบัตรใบเนี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะคุณต้องดูก่อนนะ ก่อนที่จะสมัครใบเนี้ย ว่าคุณคิดว่าคุณคิดจะใช้อะถึง 300,000 บาทต่อปีหรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ถึงแนะนำว่าอย่าเพิ่งสมัครดีกว่า แต่ถ้าคุณใช้ถึงโอ๊ย บัตรใบนี้นี่แบบก็เหมือนว่าคุณถือฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยถูกป่ะ เพราะว่าถ้าคุณใช้เกินเขาไม่มาคิดเงินอะไรคุณอยู่แล้ว ตรงนี้เนาะไม่ต้องกังวลไป ต่อมาก็คือเป็นคุณสมบัติแล้วครับว่า ผู้สมัครแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีของบัตรเครดิต AEON ROP นะครับ จริงๆคุณสมบัติผู้สมัครเนี่ยคือ basic เลยก็คืออายุ 20 ปีขึ้นไป แต่ว่าฐานรายได้อยู่ที่ 30,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็อายุการทำงานอยู่ที่ 4 เดือนขึ้นไปนะครับ ค่าธรรมเนียมบัตรแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีของบัตรเครดิต AEON ROP Platinum เนาะฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีวงเล็บปีแรกเนาะแต่ถ้ามีค่าธรรมเนียม เขาเรียกอะไรค่าธรรมเนียมรายปีปีละ 3,000 บาทต่อปีนะครับแต่ว่ายกเว้นอัตโนมัติเมื่อ มียอดค่าใช้จ่ายต่อปีที่ 300,000 บาทต่อปีขึ้นไปอันนี้เราอีกนิดนึงก็คือแทรกว่า คะแนนของบัตรเครดิต AEON อันเนี้ยเนาะมีอายุที่4ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสะสมแบบพอสมควรแล้วให้รีบย้ายไปที่ ROP มันก็แบบมีอายุต่อของ ROP อีกนิดหน่อยอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องดูกันหน่อยว่าระวังบัตรเขาเรียกคะแนนมีวันหมดอายุเนาะแต่4ปีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ไม่ได้แบบช้าหรือเร็วไป อ่ะเรามาสรุปแล้วว่า บัตรเครดิต AEON ROP Platinum เนี่ยว่าใช้ดีไหมแล้วก็เหมาะกับใครเนาะอันนี้เราจากที่เราตัวเราเองใช้มาละกันคือเราเลยรู้สึกว่าแบ่งกลุ่มออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆเลยเนาะแบบแรกคือคนที่ต้องการสะสมไมล์กับการบินไทยโดยเฉพาะแล้วก็ไม่ได้คิดมากเรื่องแต้มนะ เนื่องจากว่าบัตรเครดิตใบเนี้ยสามารถแลกได้อย่างเดียวคือเป็นไมล์ของสายการบินไทยเท่านั้นด้วย rate ที่20 บาทต่อ1ไมล์เนาะ พูดง่ายคือเราก็ไม่ต้องปวดหัวเรื่องของจุกจิกเรื่องแต้มเพราะว่าส่วนมากเนี่ย แต้มเนี่ยให้ค่อนข้างเยอะมีความยืดหยุ่นสูงตรงนี้แล้วกันมีความยืดหยุ่นสูงในการที่จะได้แต้มใช่ว่ามีการจะได้แต้มไม่ว่าจะเป็นใช้หมวดเงินบาทในร้านค้าต่างประเทศเองอิออนก็ใจดีเนาะไม่ได้หยุมหยิมมาคิดคะแนนให้เหมือนกัน เขาเรียกว่าต่างจากหลายสถาบันการเงินที่หมวดเนี้ยยกเว้นไปหมดละ ซึ่งอิออนเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเด่นใบนี้ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยทำให้บัตรนี้มีความน่าสนใจขึ้นมากๆสำหรับเรา แล้วก็ คนที่อย่างที่บอกไปคนที่จะเหมาะตรงใบนี้คือคนที่มีไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวกินดื่มแล้วก็พักที่โรงแรมบ่อยๆนะเพราะสิทธิประโยชน์พวกนี้จะเห็นว่ามีเงินคืนเกือบทั้งหมดมากน้อยแตกต่างกันออกไปเหมาะกับคนที่ท่องเที่ยว บินไม่ว่าจะเป็นแบบธุรกิจพวกนี้แล้วก็โดยอย่างยิ่งแบบคนที่ชอบบินการบินไทยบ่อยๆก็มีส่วนลดไม่ได้ส่วนลดสิมีเงินคืนให้อย่างเงี้ยที่พักโรงแรมร้านอาหาร cashback กันแบบรัวๆมากนะเรียกแล้วได้แต้มเข้าไปอีกเรารู้สึกว่าใบนี้มันค่อนข้าง underrated เป็นเขาเรียกเป็นบัตรนอกสายตาละกันที่หลายคนอ่ะไม่ค่อยรู้ว่าเอ้ยมันมีสิทธิประโยชน์แบบนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย คนที่ต้องการสะสม ROP แบบ อาจจะแบบพูดถึงบ้างแต่น้อยใช้คำว่าน้อยละกันแต่นี้อย่างที่บอกไปว่า บัตรเครดิตใบนี้มันเหมาะกับคนที่อยากได้แต้ม ROP จริงๆซึ่งแบบว่าอันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่า ตอนเนี้ยROP เนี่ยคะแนนเนี่ยก็จะแลกค่อนข้างเขาเรียกว่า แลกได้ยากระดับหนึ่งเพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยที่นั่งมาเยอะใช่ไหมอันนี้จากที่เราดูอะถ้าจะแลกได้คือคนแบบต้องแบบจองกันนานๆหน่อยอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีบ้างแล้วบางทีแบบฉุกละหุกนิดนึงแบบ นานๆก็จะมีปล่อยมาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตอนนี้เราก็พูดตรงๆว่าเราอะยังไม่ได้เคยแบบแลกจริงจังขนาดนั้นตอนนี้เราสะสมมาแหละได้มา 90,000 ไมล์แล้วจ้าอีกนิดนึงจะครบ100,000 ไมล์ก็ลองดูกันแล้วว่าเราจะได้บิน ชั้น business ครั้งแรกหรือเปล่า <laughs> จากปกติคือแบบไม่ค่อยไม่แบบปกติบินก็จะบิน eco ปกตินี่แหละ แต่ว่าพอมีแต้มปุ๊บเฮ้ยใกล้ๆแสนแต้มแล้วรู้สึกแบบ แสนแต้มยังไม่พอนะ บางคนบอกว่าแสนแต้มคือต้องมีบุญว่าแลกได้ด้วยที่นั่งโอเค <laughs> ถ้าได้แลกแล้วยังไงเดี๋ยวจะมีรีวิวมาบอกละกัน แต่สำหรับบัตรเครดิตใบนี้เรารู้สึกว่าเป็นบัตรอย่างที่บอกไปว่าเป็นบัตรมามืด มามืดเป็นบัตรนอกสายตาที่หลายคนชอบมองข้าม ถ้าใครรู้สึกว่าเท่าที่ฟังรีวิวมานี้มาแล้วอะถ้ารู้สึกโอเคเราก็แนะนำว่าสมัครไว้ก็ดีเนาะ สำหรับเราคือเราโอเคมากๆเลยนะบัตรใบนี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกับ rabbitor.net นะครับ เดี๋ยวจะเอารีวิวต่างๆมาฝากเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ